สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียฮงนะครับ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยาครับ เออพอดีมีลูกค้าสอบถามเกี่ยวกับรุ่นรถ แล้วก็การใช้น้ำมันเครื่องการใช้น้ำมันเกียร์ของรถบรรทุก ISUZU เรามาค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้เฮียฮงมาแนะนำวิธีการแบบเบื้องต้นเลยนะฮะในรถทุกคันเนี่ยมันจะมีเขาเรียกคู่มือประจำรถนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยแบบนี้เลยแบบนี้เลยนะครับ เวลาเราซื้อรถไปครับทางบริษัทเราจะให้สมุดคู่มือตัวนี้ไปนะฮะ ข้อมูลเนี่ยจะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะหลงลืมไม่ได้ไปเปิดนะฮะไปหาข้อมูลตามอินเทอร์เน็ต หาข้อมูลทางโซเชียลมันอาจจะไม่ตรงนะครับ วันนี้ผมมายกตัวอย่างให้ดูนะครับนี่อันนี้คือสมุดประจำรถของ ISUZU L นี่ครับ L นะฮะนี่นะฮะ ในนี้จะมีข้อมูลของรถยนต์ของท่านอยู่หมดเลยรถบรรทุก วันนี้เราจะมาดูจุดที่ ทุกคนอยากรู้นะครับคือ น้ำมันเครื่องนี่ครับ นี่พอเปิดมาปุ๊บนี่นะครับจะมีวิธีการ แนะนำนะฮะอาจจะต้องเสียเวลาเปิดนิดนึงนะครับแต่ยีฮงว่าใช้เวลาว่างๆตอนเย็นๆนะครับลองเปิดนั่งดูกันนะฮะ นี่คือตาราง สารหล่อลื่นของ ISUZU L นะฮะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับนี่ เห็นไหมครับน้ำมันเครื่อง ทาง ISUZU เรานะฮะแนะนำให้ใช้เบอร์ อันดับต้นเลยคือ สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะนี่นะฮะเห็นไหมฮะ แล้วก็ไล่ลงไปถ้าหาไม่ได้ก็ใช้ สิบ สามสิบ แต่อะไรก็ตามที่อยู่อันดับหนึ่งเนี่ยควรจะเลือกใช้ก่อนนะฮะเนี่ย สิบห้า สี่สิบ นะครับทีนี้เรามาดูน้ำมันเกียร์นะฮะเห็นไหมเขาจะระบอกบอกเลยนะฮะว่า น้ำมันเกียร์ของรุ่น L ควรจะใช้อะไรนี่เขาก็จะบอกเลย สิบห้า สี่สิบ เหมือนกันเห็นไหมนะฮะอย่างที่ฮงเคยถ่ายคลิปไว้ตอนต้นเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันตัว L เนี่ยจะบอกเลยฮะว่า น้ำมันเครื่องกับน้ำมันเกียร์มันใช้ด้วยกัน ใช่ไหมคุณมนพนะฮะ นี่แล้วมีเฟืองท้ายด้วยนะครับนี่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  เอ่อนี่เห็นไหมฮะนี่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 เฟืองท้ายเห็นไหมครับ เนี่ยเฟืองท้ายจะใช้เบอร์ แปดสิบห้า ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสี่สิบ เห็นไหมฮะ คู่มือฉบับนี้ที่ติดรถอยู่นะครับเนี่ย จะมีประโยชน์มากในการหาข้อมูลเกี่ยวกับรถบรรทุกยีฮงแนะนำนะครับถ้าว่างๆเอามาเปิดนะฮะและที่สำคัญนะครับเอกสารชุดนี้เนี่ย ถ้าหายแล้ว ไม่สามารถสั่งซื้อได้นะคุณมโนนะฮะ แล้วถ้าหายจะทำให้เวลาเราขายต่อมือสองราคาจะตกยีฮงแนะนำนะครับ เก็บไว้ให้ดีเพราะเวลาเราขายต่อรถบรรทุกมือสองเนี่ยคนมาซื้อเขาจะขอถามเล่มตัวนี้แน่นอน นะครับ อันนี้เอลนะฮะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้คุณมโนเปิดอะไรอยู่ครับ เป็นรุ่นอ่ามีอีกรุ่นหนึ่งครับนี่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  อันนี้เราจะพูดถึงเดก้าแล้วก็ เอฟ อาร์ นะรวมหลายรุ่นเหมือนกันเนาะนะโอเคนะครับนี่นี่นี่ฮะ นี่ก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นรุ่นหนึ่งนะครับนี่ฮะมาดู อันนี้จะละเอียดกว่า เพราะว่าเป็นรถหลายรุ่นรวมกันเห็นไหมครับ จะมีบอกเป็นตารางเลยนี่ฮะ เห็นไหมครับ ข้อแนะนำการบ่งใช้เนี่ยจะมีบอกหมดเลยเห็นไหมฮะ นะครับ จะมีระบุในตารางหมดเลย นี่ทุกหน้าเลยนะครับ สารหล่อลื่นทุกประเภทของรถบรรทุก ISUZU จะอยู่ในนี้หมดในคู่มือของท่านนะฮะ นะครับ นี่ไงมีครบเลยนะ อันนี้คุณมนพอะไรอีกแผ่นหนึ่งคุณมนพอ่า แบบเมื่อกี้เนาะอ่า อันนี้จะเป็นแผนภูมิเห็นไหมฮะ นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่ารถบรรทุก ISUZU เรา หลักๆเลยน้ำมันเครื่องเนี่ยต้องใช้ สิบห้า สี่สิบ
ครับ
นะ สิบห้า สี่สิบ นะครับ น้ำมันเฟืองท้ายก็จะเป็น แปดสิบห้า ร้อยสี่สิบ นะฮะ นะครับ อันนี้คือวิธีการดูคู่มือเบื้องต้นก่อนนะฮะ ส่วนรุ่นรถ รุ่นเครื่องยนต์นะฮะเดี๋ยวยี่ฮงจะถ่ายและแนะนำในคลิปต่อไปนะครับ แต่กำลังจะบอกเลยว่าสมุดอันนี้สำคัญมาก
ครับ
ดูเหมือนไม่มีอะไรนะ คุณมนพนะ แต่โอ้โหนี่
เป็นปึกเลย
นี่คือความรู้ทั้งนั้นเลยนะครับ แต่เราไม่ค่อยได้เอาไปดูกันยี่ฮงแนะนำนะครับ ว่างๆจอดรถแล้วหรือ ชิวๆเอามาเปิดอ่านนะครับ มันมีข้อมูลความรู้ในนี้เยอะมากเลยนะฮะ นะครับ มีข้อควรระวังต่างๆ เดี๋ยวยี่ฮงจะนำเสนอในคลิปต่อไปอีกทีว่าในสมุดเล่มนี้จะระบุรุ่นเครื่องยนต์กับรุ่นรถอย่างไรนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคลิปยี่ฮงนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจวันนี้สวัสดีครับ